อันนี้แจ่วเพียนะนี่
อ๋อมีแจ่วเพี้ยด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเชฟครูหลอด ปรุงลาบ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
มื้อนี้สิปรุงก้อยครับปรุงก้อย
ปรุงก้อย
ก้อยอีสานนี่แหละโซเลนะครับฟักเรียบร้อยแล้ว
ก้อยอีสาน นี่ครับ
ฟักละเอียดเรียบร้อยแล้วแล้วก็แช่เพียเอาเพียลงไปเลยได้นี่ครั้บ
โอ มักมักกับเพียแล้ว
มัก มักเพียแล้วก็
ครับ
อ่า เกลือนิดหน่อยยังไม่เยอะนะครับมักเพียเรียบร้อยเกลือ
อ๋อ มักมักเราใส่ตู้เย็นไว้บ่
เออมักเลยเขาไปไว้เพราะว่ายังไม่ได้
อืม
คณะที่จะทานยังไม่มี
ครับ อืม
ยังไม่มีเวลาก็เลยจะปรุงให้ทานอย่างนี้
อ่า
ก็ธรรมดาธรรมดากินก้อยอีสานบ้านเฮานี่แหละครับอันนี้ก็เป็นแจ่วเพี้ย
นี่จะปรุงแล้ว ครับ อ๋อนี่มีแจ่วเพีย
มีเพี้ยเพี้ยขมๆนะครับ
ครับ
แจ่วเพี้ยเนี่ยก็ใส่พริกลงไป
อืม
แล้วก็เอา
เชฟครูหลอด
ใส่ข้าวคั่วครับข้าวคั่วคั่วไม่ไหม้หอม
อืม หอมหอมมากข้าวคั่ว
หอมครับหอมมาก
คั่วใหม่ๆหอมเองนะเอ้ยหอมเองคั่วเองคั่วเองตำเอง
นี่ คั่วใหม่ๆหอม หอมจริงๆเออหอมเองนะครับ
หอมเอง
ก็บ่เอิ้นมาหันมากินนำแหน่เรียกการรูปรวม
<laughs> เพิ่นอยากกินก้อยเลือด
แล้วก็ใส่ หอมนะครับใส่หอมลงไป
หอม อืม
อ่า ใส่นิดหน่อย
อืม
อ่า
มันเพิ่นเหลียวเห็นเขาเพิ่นจังอยาก
เลือดเพีย
อ่า อันนี้อันนี้ แบบอีสานแบบบ้านๆนะครับ
ครับ
บ่ได้ผ่าน บ่ได้ผ่านไฟ อ่าเสร็จแล้วถ้าเผื่อคนไหน อยากทานให้มันสุกก็เราก็เอาไปคั่วนะครับเอาไปคั่ว อันนี้เขาเรียก ไม่บอกก็ได้
ผงนัว
อ่าผงนัวไม่ต้องบอก
อืม ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยนั่นแหละ
อ่าใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อ่าหลายแซ่บหลาย ผงนัวครับผงนัว
ของมื้อนี้มันเป็นจังซี่ติ
อืม อืม
ผมขอเกลืออีกจังหน่อยกันนะแต่ว่าผมบ่ทันชิมหรอกว่าแต่ว่าผมชิมแล้วกันมันสิ
บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
โอ้ย
อีกมันน้อยโพดเห็นว่ากันเลย
ผู้ขานี่บ่แล้วบ่กินผงชูรสเนาะผู้
โอเค
อืม
ขาก็บ่ใส่แล้ว
อืม
ขาดบ่ได้ครับผมนะ
เฮ็ดกินอยู่เรือน บ่กินจักเที่ย
อันนี้เกลือนะครับเกลื
บ่ย้านเด้ครับโรคน่ะผมย้านแต่บ่ได้กิน
อย่างบ่เสียบบ่
<laughs>
บ่มันบ่
ใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย
อืม
กินแล้วมันเป็นปากเฮาอันนี้นะ
แบบนี้ อย่าน้ำลายไหลเด้อผู้ใดก็ได้ผู้ใดเบิ่
อืม เอา
<laughs>
ง
ผมไปหาหมอผมถามหมอเลยเด้ อันว่า คุณหมอครับถ้าเป็นเบาหวานนี่กินชูรสได้บ่กินได
เฮ็ดบ่ตำบักหุ่ง
้ หมอเพิ่นก็ว่าจังซี่เด้ครับ
เผ็ดครับ อันนี้แม่ค้า
กินได้เพิ่นว่าจังซี่
มีแม่ค้าส้มตำด้วย
มันก็กินแต่ว่ากินเฮาก็กินแบบพอประมาณบ่แม่นว่าแบบใส่
คุณยายลอง
อุ้ยลางคนนั่นบ่ายฮอดเขาเนาะ
โพดใส่โพ ครับ
เขาก็ย่าน
บางคนมามาใส่เขาพร้อม
มาใส่เขา ลวกผักกะใส่
<laughs> มาใส่เขา มีบ่เว้ามาใส่เขาเนี่ย
บ่แม่นลวกผักกะใส่
มีซะบ่
มาญาติว่าเสียบเนาะ
อืม โอ้ดูลูกมือ <laughs> ตำหยังครับคุณป้า
ส้มตำค่ะ
ส้มตำแน่
ส้มตำโอ้ย
หัวเหลือง
อันนั้นแม่ค้าส้มตำของแท้เด้อครับน่ะ
ส้มตำหัวเหลือง
มีใบผักเทียมบ่ล่ะบ่มี
เออแม่ค้าเก่านะครับ
ส้มตำหัวเหลือง
ผมมาอยู่นาขามครั้งแรกก็กินส้มตำบ้านคุณป้านี่แหละครับ
ป้ายายลอง
คุณป้ารองเนี่ยก็คือตำบลนาขามเนี่ยรู้จักทั้งตำบล ถ้าตำป่านี่ต้องมาบ้านยายรองเนี่ยเมื่อก่อน เนาะเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเรียบร้อยเสร็จเสร็จแล้วก็จะชิมให้ดูครับว่ามันจะอร่อยไหม
ร้านส้มตำอันดับหนึ่งของตำบลเลยนะครับ ครูหลอดชิมเลยเชฟครูหลอด
เจ้าเจ้าจะเฮ็ดจังสาระละลาย
ซิมคำใหญ่ๆนี่แม่
แน่น้ำลายออกแล้วเนี่ย
ซิมคำใหญ่ๆได้ไหม
โอ้ยกระซับนี่กับพ่อแห้งกันละเอาละโอ้ยกำป
เอาหลายๆกว่านั้น
เอาเต็มทัพพี่เพิ่น
นเลย
อืม
โอ้ยซ้ำนี่กับพ่อแห้งเลย
อืม
ย่านเพิ่นน้ำลายไหลน้ำ
เอาให้มันล้น อ่ะโอ้
เพิ่นเว้าแล้วก็น้ำลายค่อยออก
โอ้ บุดา
โอ้
ปอบของแท้ครับ
ย บ่แม่นปอบ
เรื่องสั่นมันมาเป็นอะไร
อือ
อืมเชฟครูหลอด
อร่อยครับ
แซ่บบ่พี่
อร่อยอร่อย
เออนั่นแหละ
แต่ถ้ามีบีอีกเนี่ยโอ้สุดยอดเลยจำบ่เนาะ
แซ่บ ยังบ่ขมมันบ่
ระวังกับพอดีละ ผู้มักผู้มัก
อันนั้นก็ดูหนึ่งอีกเมนูนะครับ
อืม
ส้มตำ คุณยายลองนะครับ
ถามหมอเอาจะบอก
ส่วนตัวนี้มาดูตัวนี้ อันนี้
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวจะจะเปิดให้ดู
จุบ่ เอาเปิดยากแท้
ได้ไหมฮะเนี่ย
นับไม่ถึงเลย ยาว
เอา
อืม
มาหลายมาหน่วยเดียวก็
โอ้เปิดยากเพิ่นบ่ให้กินตัวเนี่ย
เอานี่เลย้
โอ นั่น
น้ำ
โอ้อันนี้ซอยจุ
อันนี้ครับ ซอยจุนี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูซอยจุเอา
ต้องต้องเอามาจิ้มตรงนี้นะครับเนี่ยซอยจุนี่
จุ อืม นี่
มันบ่มีแล้ว
จิ้มตรงนี้
จิ้ม
แข็งหมดเลย
จิ้ม
จิ้ม
อย่ายิบสาได้พี่น้องนะ
เอ อค่อยละกืนน้ำลายน้ำอยู่ <laughs> ว้าวพุ่น
เยี่ยมเยี่ยม
เชฟครูหลอด
โอเคครับ
สุดยอดครับ
ทานได้
มีอันนี้เรียกว่าเอิ้นว่าก้อย
ก้อย
นะครับก้อย
อันนี้ซอยจุ
อันนี้เอิ้นว่าซอยจุ
ก้อยอีสาน
อันนี้แจ่วเพี้ย
อันนี้แจ่วเพีย
อันนี้ส้มตำนี่คือเมนู
เอาตำแล้วเหรอบอกครับคุณป้า
ยังค่ะ
ยัง กำลังปรุง
เนี่ยมาดูส้มตำ
เอาไปนี้แบ่งไปครัวนี่
ต่อ
บ่ต้องกลัวมีแล้วลาบสุก
บ่มีแล้วป่ะโอเคสิ